สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีการ ย่อ คอลัมน์ใน Google Sheet นะครับ แบบหลายๆ คอลัมน์พร้อมกันทีเดียวนะครับ วิธีการก็คือนะครับให้เราไฮไลท์ไปที่คอลัมน์ที่เราต้องการจะ ย่อหรือว่าจะลดขนาดนะครับ โดยทั้ง 4 คอลัมน์นี้เราจะให้ขนาดมันเท่ากันนะครับ เราก็ไฮไลท์ไปที่คอลัมน์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ใน วิดีโอนี้ก็จะเป็น J K L M นะครับ โดยเราจะให้ มันเหลือขนาดสักครึ่งหนึ่งนะครับ วิธีก็ อันดับแรกก็คือไฮไลท์ทุกคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องไฮไลท์นะครับ ถัดมาเราก็คือกดที่คอลัมน์แรกนะครับ แล้วก็ กดลากไปครับ แล้วก็วาง เห็นไหมครับ พอวางตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ 4 คอลัมน์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ สำหรับทิปดีๆก็ ในการใช้ Google Sheet ก็ มีวันนี้ก็เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ